สวัสดีครับวันนี้มาสอนท่ายกกราบลงยกกราบขึ้น ยกกราบกลับ ยกกราบลงยกกราบขึ้น ยกกราบกลับ ยกกราบลงยกกราบขึ้น ยกกราบกลับ ยกกราบลงยกกราบขึ้นยกกราบกลับ ยกกราบลงยกกราบขึ้นยกกราบกลับ ยกกราบลงยกกราบขึ้น ยกกราบกลับ ยกกราบลงยกกราบขึ้น ยกกราบกลับ ยกกราบลงยกกราบขึ้นยกกราบกลับ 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 ท่านี้นะครับ ยกกราบลงยกกราบขึ้นยกกราบกลับยกกราบลงยกกราบขึ้นยกกราบกลับ บ๊ายบายนะครับติดตามได้ที่ YouTube nick salaya เน็ตไอดอล nick salaya สายพันธุ์ หนุ่มบ้านนาสายพันธ์ใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับ